I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun.
มาครับกับการเล่นน้องถุงปรับใหม่กันนะครับ มา ก็มาดีครับต่อหมดครับต่อหมด จริงๆเนี่ยคือแบบ จะยืนให้ถอดจนเสร็จเลยก็ได้นะเนี่ยหยอกหยอก ก็จะมีคนครับ นี่ไงมีจริงด้วย รอยเท้าครับผมเห็นรอยเท้าแล้วนะ อู้ชัดเจน นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะหืม อย่าอย่า อย่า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 ทำอย่างนั้น ปักปีเปอร์ไปครับปักต้นไม้ไปอีกต้นหนึ่ง อือหือทำไมมันง่ายเกินไปอะผมรู้สึกนะ ผมว่าผมจะใช้มือข้างเดียวเล่นแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมเจมทำตัวหน้าหมั่นไส้อะเจม ทำไมเจมเป็นคนอย่างนี้ ปิดแอร์กันแล้วกันเดี๋ยวทุกคนได้ยินเสียงแอร์ ผมเอาร่างไวมานะครับฉะนั้น ถ้าปล่อยเฟดผมสามารถโซนได้แบบนี้เลยนะ หนึ่งเครื่อง สองเครื่องสามเครื่องโอเคไม่มีใครมา แต่จะเป็นเครื่องหุ่นก็ได้โอเคครับเห็นละเห็นละเห็นละ มีคนมาแล้วครับมีคนมาแล้ว ยืนบล็อกครับยืนบล็อกยืนบล็อกมันเป็น step มันเป็น step โอ้โหมีการหลบมีการหลบ มีการหลบมีการหลบ skill ผมเต็มแล้วนะครับเขาหนีออกจากวงผมไม่ได้นะ อุ้ย เอา เกินไปละเกินไปละเกินไปละ มันกระตุกกระตุกนิดนึงนะทุกคนผมไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้สึกหรือเปล่านะแต่ผมอะรู้สึก มันหน่วงหน่วงแล้วมันหน่วงหน่วง นี่ เรียกว่าเคล็ดลับการพังแบบ ได้ double คู่ครับ double คู่ หุ่น mechanic น่าจะหมดแล้วครับ เอาจริงๆนะผมคิดว่าหุ่น mechanic น่าจะหมดครับ ลูก้าคือคุ้มสุดแล้วอะตอนเนี้ย โอ้โห โดนหนืดครับ สายฟ้ามาดิ นั่นไง เรียบร้อยครับ เอ้า ไม่โดนได้ยังไงเนี่ย อะไรนะครับเนี่ย โดนหนืดดีครับ ก็โดนหนืดดีครับ เรียบร้อยครับ มันง่ายเกินไปใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอา ทุกคนดู ทุกคนดูเมื่อกี้ ทุกคนเห็นผมผมไหม คือมัน คือมันโดน มันไม่ใช่ว่ามันไม่โดนเว้ย มันโดนเต็มๆ เมื่อกี้คือมันโดน ยังไงมันก็โดน คืออะไร ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ ผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย เมื่อกี้มันโดน โอเค มีคนมา เนี่ย แล้วก็เป็นแบบเดิม คืออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย เอ้า แล้ว mechanic ไปไหนเนี่ย โอ้โห ได้ ลูก้า ก็ลูก้าดีครับ ก็ลูก้าดีครับ ซึ่งถุงหาคนง่ายอยู่นะครับ ดูจากลูกไฟเนาะ เนี่ยมันกระตุกทุกคนเห็นไหม
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun.
อือหื โอเค ก็ได้ครับ ก็ได้ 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 จะไปฮิวกันนะผมดูละ โอ้โห อย่ากระตุกขนาดนี้เลย มันจะเล่นไม่ได้เอา
Whoa! Damn!
ความแม่นระดับแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ก็มาดิครับ จริงๆเมื่อกี้คือมันฟุก สารภาพตามตรงไหม เมื่อกี้คือมันฟุก ฮ่า สองคนนี้เหมือนว่าจะลุกลุกไปเองแล้วนะ ฮิวกันไกลๆ ถ้าจะฮิวนะ อยู่แถวนี้ครับ นี่ไง ผมบอกแล้ว โอ้โห ใจได้มาก แต่ลุกเองไปแล้วครับ ไม่เป็นไรนะ ก็มา เนี่ย พอแบบเราไม่อยากจะตีให้โดนนะ คือเราแบบกะตีแบบคิดว่าไม่โดนหรอกขู่ๆไปงั้นแหละ ดันโดน พอเราจะตีให้โดน ไม่โดน เรียบร้อยครับ ชิวๆนะทุกคน เฮ้ย win rate เก้าสิบอ่ะ ก็แบบ จริงๆมันก็น่าจะร้อยแล้วแหละ win rate อ่ะ พอละขี้เกียจเล่น <laughs> แล้วก็ขอบคุณสมาชิกที่สนับสนุนด้วยนะครับ ถ้าใครแบบเป็นสมาชิกก็อย่าลืมทักเข้ามาในเพจได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปรงอะไรก็ตามนะ ส่วนขั้นกำลังแปรงฟันก็จะนั่นแหละครับ เพิ่มเพื่อนทอมแอนเจอรี่เนาะ ส่วนแปรงทองนะครับ อันนี้ต้องขอสงวนสิทธิ์ไว้เพิ่มเพื่อนไอเดนนะครับ แล้วก็เวลา live stream เนี่ยครับ ก็คนที่แบบสมัครแปรงก็อย่าลืมทักเข้ามาด้วยนะ ก็จะได้มีสิทธิ์เพิ่มเปอร์เซ็นต์สุ่มมากกว่าคนปกติครับ อะไรประมาณนั้นเลยเนาะ ส่วนถ้าใครสมัครแปรงฟันได้เล่นแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะ อุ้ยเด็กเส้น <laughs> แต่นั่นแหละครับ แต่ถ้าใครไม่ได้สมัครก็ไม่เป็นไรครับ แค่ดูจนจบแล้วก็กดไลค์ให้ผมแบบนี้ผมก็โอเค ผมก็ดีใจแล้วนะ และนั่นแหละครับผมอย่าลืมผมอย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ